In the waves or under the sun, it's a wide world of wonderful fun. Excitement popping from every door, with friends and family on the shore. These three friends will make you smile and cheer the action on their island. The adventures are terrific on the shores of the Pacific. Oh, now's the time to join in the fun. Shelldon.
มาม่าลูเทอร์มาแล้วพร้อมหรือยังจ๊ะ
อ๋อรอเดี๋ยวนะจ๊ะ เชลดอนคอยดูด้วยนะว่าหัวเตาปิดหมดแล้วนะ
รู้แล้วนะมาม่า
ก็ลูกน่ะลืมประจำเลย ปลอดภัยไว้ก่อนระหว่างพ่อแม่ไม่อยู่เนี่ยอย่าทำอาหารดีกว่า
แล้วเราจะกินอะไรล่ะคะ
ป้าป้าจ๊ะแม่ทิ้งเงินไว้ให้ลูกสั่งพิซซ่าแล้วนะแล้วเชลดอนอย่าเปิดประตูตู้เย็นค้างไว้อีก
ผมไม่เคยทำซะหน่อยฮะ
ทำไมไม่เคย
ยุ่งนะ
พี่ชายเขาพูดกับน้องชายแบบนี้เหรอ
เฉพาะเวลาเขาทำตัวงี่เง่าไงฮะ
หรือ
แหละ
เชลดอนถ้าการดูแลน้องสองคนหนักเกินไปสำหรับลูกแล้วก็
ไม่ครับป้าป้าคืนนี้เฮอร์แมนจะมาเราสองคนจัดการคลิกกับแกล็กได้ฮะ
คอนนี่ ช่วยดูหน่อยว่าอ่างข้างบนน่ะปิดน้ำหรือยัง
ดูแล้วค่ะคุณนายแครมแน่ใจนะคะว่าไม่อยากให้หนูอยู่ดูแลเชลดอนกับคู่แฝด
ถ้าอย่างนั้นก็
อย่านะครับแม่ ผมอายุมากกว่าคอนนี่ตั้ง2 เดือนน่ะแม่เธอดูแลผมไม่ได้นะฮะ
ยังไงก็ได้ให้หนูดูแลโรงแรมก็ได้
แม่ฮะไม่ต้องก็ได้นะโรงแรมไม่มีแขกอยู่แล้ว
แล้วด็อกเตอร์เชลล่ะ
ผมจะออกไปสำรวจโลกหน่อยคุณนายแคลมเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ต้องห่วงผมนะครับ
เห็นไหมชิวๆอยู่แล้ว ผมโตพอจะดูแลคลิกกับแกล็กได้ไม่ต้องมีพี่เลี้ยงมาคอยดูแลหรอกนะ นะแม่นะนะ
ถ้าอย่างนั้นก็ ไม่เป็นไรจ้ะคอนนี่ เธอกลับไปเยี่ยมครอบครัวเธอเถอะ
ได้ค่ะกริ้งกรางตามหนูได้เลย
ขอบใจ
มาม่า ลูเทอร์ใช้น้ำมันตราเต่านะเราต้องไปแล้ว
เบอร์โทรรีสอร์ทไทยพูอยู่บนตู้เย็นเชลดอนทำการบ้านให้เสร็จแล้วอย่าลืมล้างรถให้พ่อด้วยล่ะ
ได้ฮะ bye bye ฮะแม่ bye bye ฮะพ่อ
คลิกกับแคลกอย่าดื้อกับพี่เขานะจ๊ะ
ได้ค่ะ
เชลดอน อย่าลืมกุญแจบ้านล่ะลูก
ไม่ต้อง worry มันอยู่ตรง โอ้โอ้ อยู่ไหนแล้ววะ
นั่นไงไม่ปงไม่ไปละเราอยู่บ้านนี่แหละ
เฮ้ยอ๋อกุญแจอยู่ตรงที่แขวนนั่นไงฮะ
แหมไปเถอะนะแม่จ๋าเป็นเด็กดีกันนะลูกนะ
บ๊ายบาย
เฮ้ยคุณสองคนจะไปพักผ่อนกันที่ไหนเหรอ
รีสอร์ทไทยภูจ้า
อ้อล้อกับแสงแดดดินเนอร์ dance กระจายมันกันให้หมดหยดติ๋งไปข้าง
น่าอิจฉา แบบนี้คงอยากถึงที่หมายไวๆควิกไปกะโล
และอย่าลืมปิดหน้าต่างด้วยนะจ๊ะ
โบกมือไหวๆนั่นพ่อแม่นายเหรอ
ใช่เราก็ได้มันหยดติ๋ง เฮ้ย
ฮะ อุ้ยเอ้ยน้อยนี่โอ้จะปังดิเฮ้
นี่เด็กๆไปเล่นข้างนอกไป
แต่เราอยากดูการ์ตูนน่ะ
ใช่
แต่เราจะเล่นเกมกัน
แต่เรามาจองก่อนนะ
แต่แม่ให้ฉันดูแลบ้าน ออกไปเล่นข้างนอกซะ
ไปดิไปก็ได้
ฮ่าฮ่าว้าวกินเพื่อน
โอ้ ชีวิตมันต้องแบบนี้ใช่ไหมมาม่า
โอ้อารมณ์แม่บิวไม่ขึ้นน่ะถ้าไม่ได้โทรเช็คตัวร้ายที่บ้านก่อน
อ๋อ โอ้ยโอ้ ต้องลงมาเลยอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวมานะอย่าขี้โกงล่ะ มาแล้วครับมาแล้วครับ ฮัลโหล
เชลดอนพ่อแม่ถึงรีสอร์ทแล้วที่บ้านเป็นไงบ้าง
แจ่มฮะแม่
คู่แฝดไม่ได้ก่อปัญหายุ่งยากใช่ไหมจ๊ะ
ผมคอยเฝ้าดูทุกฝีก้าวฮะ อุ้ยรอเดี๋ยวนะฮะ นี่นายสองคน รีบเข้ามาปัดกวาดป๊อปคอร์นเดี๋ยวนี้เลย
แต่พวกเรายังไม่ทันจะได้
แม่อยากรู้ว่าพวกนายทำตัวดีหรือเปล่า หรือจะให้ฉันบอกแม่ว่าพวกนายไม่เชื่อฟัง
ก็ได้ไปทำก็ได้
ดีมากดี แฮ่ ได้ยินไหมฮะแม่เรากำลังทำความสะอาดบ้านกันอยู่เลยฮะ
ตายน้ำตาจะไหล นี่ถ้ามีปัญหารีบโทรหาแม่นะเชลดอน ดูเหมือนว่าเชลดอนกับคู่แฝดจะไปกันด้วยดีนะจ๊ะป้าป้า
โอ้ยไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลยบอกแล้วเด็กๆไว้ใจได้พวกเขาโตจะตายไป
อ๋อ พวกพี่ทานสปาเกตตี้กินกันเหรอ
หิวจะแย่แล้วขอกินด้วยได้เปล่า
โทษทีของมีน้อย
โอ้
ไม่ต้องห่วงนะ นายกินซีเรียลกับนมก็ได้นี่กินเสร็จแล้วก็อย่าลืมเก็บเช็ดห้องครัวด้วยล่ะ
ไปสแลมนั้นกันดีกว่า กึบกึบ
เฮ้ยทำไมเราสองคนต้องเป็นคนเก็บกวาดด้วยล่ะเพราะเขาเป็นพี่เบิ้มไง
ใช่ เบิ้มบื้อบ้อง
เฮ้ย
ว้าวไหนน่าจะไปคัดตัวเข้าทีมโรงเรียนเนี่ย
โรงเรียน พระเจ้าช่วยกล้วยทอดเฮอร์แมนเรามีการบ้านต้องส่งวันจันทร์นี่
ใช่ เราต้องหาข่าวเพียบเลยเนี่ยเซ็งคงต้องทำเป็นชั่วโมง
ใช่ เว้นแต่เราจะมีตัวช่วย
โอ้ย เฮ้ย
ฮ่าเสร็จสักทีนึง
อืม
ฮ่างานนี้ใช้เวลานานกว่าที่คิดแฮะได้พักกันสักที
จริงด้วยสิ
ครับโอเคแลกหนึ่งดานได้แล้วน้อง
หนุกหนานเหรอ
เรามีงานให้นายสองคนทำ
เราทำงานให้พี่แล้วนะ
เราอยากให้พวกนายอ่านหนังสือพิมพ์และตัดบทความเรื่องโลกร้อนออกมาให้หมด
อะไรร้อนๆตัดมาให้หมด
พวกเราเนี้ยแหละร้อนฉ่าเลย
นี่พวกนายจะไม่ช่วยเราเหรอ ฉันละไม่อยากโทรไปหาแม่กับพ่อหรอกนะ ต้องโทรไปขัดจังหวะความสุขเพียงเพราะพวกนายสองคนไม่ยอมร่วมมือ
แล้วพ่อแม่นายจะไม่โมโหอ่ะที่ต้องกลับบ้านก่อนกำหนดอ่ะ
โอ้โหแน่ล่ะแต่จะทำยังไงได้ล่ะ เฮ้อ
เดี๋ยวนะอย่าโทรนะเราทำก็ได้
คลิก
ขอบใจน้องไว้เราอาจจะช่วยพวกนายล้างรถพ่อก็ได้นะ
ช่วยเราล้างเหรอ
เอาเป็นว่าตัดข่าวจากหนังสือพิมพ์ให้พวกเราดีๆก็แล้วกันล่ะ
เร็วเข้าเชลดอนไปขี่จักรยานเล่นก่อนฟ้ามืดดีกว่าเร็ว
ทำไมต้องไปยอมแบบนั้นเล่า
ก็เพราะว่าเราเป็นเหมือนลูกไก่ในกำมือของเขาเชลดอนขู่ว่าจะโทรไปฟ้องมาม่าเรามีปัญหา
แต่ถ้าเชลดอนโทรศัพท์ไม่ได้ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะเชลดอนก็เสร็จเราเท่านั้นเองไง
มีเหรอที่เชลดอนจะโทรไม่ได้
นี่ไง
ฮะ
ก็ล็อกประตูซะสิ
แต่ถ้าพวกเขาเข้ามาได้เราสองคนคงโดนหนักอะ
งั้นก็อย่าให้เขาเข้ามาได้สิ
ระวัง
แว้นแว้นนอน
สนุกดีนะแต่ฉันไม่ไหวแล้วอ่ะท้องเงี้ยร้องจอกเลย
ฉันอยากกินเบอร์เกอร์นะแต่เหนื่อยจนไม่อยากทำเองอะ
สบมให้เจ้าแฝดทำให้เราก็ได้ พวกเขาไม่อยากมีปัญหาแน่ เอ๊ะ ทำไมประตูล็อกอ่ะ
เดี๋ยวไปดูประตูหลังนะ ประตูหลังก็ล็อกอ่ะนั่นไม่มีกุญแจเหรอ
ไม่มีอ่ะฉันแขวนไว้ที่เดิมแต่เจ้าคู่แฝดซื่อบื้อหายไปไหนเนี่ย
ไอ้ปูตบ
นี่คลิกแคลกใครบอกให้พวกนายเล่นเกมฮะ
ฮะ
เร็วเข้ามาเปิดประตู
โอ้ เย้
พวกเขาไม่ยอมเปิดให้เราอะ
เฮ้ยนายคิดอย่างนั้นเหรอ รีบเดินมาเปิดประตูเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันจะโทรฟ้องแม่ โอเคได้เลยพวกนายสองคนต้องเจอดีแน่ๆ
ไม่สน
นี่ นายจะทำยังไงอะ
โทรฟ้องแม่ดิ
ฉันไม่มีโทรศัพท์นายมีเปล่าอะ
ไม่มีอ่ะไปโทรจากห้องทำงานแม่นายก็ได้นี่รีบไปเถอะ
กุบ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  เฮ้ยลืมไปอ่ะแม่ไปนอกเมืองเพราะฉันไปนอนบ้านนาย
เบอร์โทรของรีสอร์ทนั้นก็ติดอยู่ที่ตู้เย็นเข้าไปเอาเบอร์ก็ไม่ได้ นี่แม่นายจะว่าไหมถ้าเกิดเรายืมของมาใช้เดี๋ยว
ไม่หรอกสบายมาก
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
โอ้ ได้ละ แล้ววันนี้จะพาเราเข้าบ้านได้ไงอ่ะ
ก็ใช้มันเกี่ยวเอากุญแจมาไง ตามมาเร็ว
กุ๊บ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  กุ๊บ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  โอ้โหฉลาดสุดๆแต่นายจะเห็นกุญแจเหรอ
ไม่ต้องเห็นหรอกฉันรู้ว่าตะขอแขวนกุญแจอยู่ตรงไหน
ฮะ เอ๊ะนั่นอะไรอ่ะอ๋อ โอเค
ไม่เข้าใจเลยแต่ขอน่าจะอยู่ตรงแถวนั้นสิ เดี๋ยวนะ ฉันเขียนเจอกำแพงแล้ว ฉันรู้ตำแหน่งแล้วทิมสักจึกเดี๋ยวก็เรียบร้อย
เชลดอนนั่นไม่ใช่แค่ฉลาดหัวใจที่สุด
เฮ้ย โอ้ โอ้ สงสัยไฟคงจะตกละมั้ง
โอเคสองคนนั้นอยากเปิดศึกเดี๋ยวจัดให้
เราจะเข้ามาได้ยังไงอะประตูหน้าต่างมันก็ล็อกหมดอะ
ไม่หรอกพวกเขาลืมไปบานหนึ่ง มาเร็วใช้บันไดของพ่อก็ได้ เงียบฉี่เลยนะเฮอร์แมนเราต้องเซอร์ไพรส์พวกนั้นสักหน่อย เสียงอะไรอ่ะ
ท้องฉันร้องมั้งหิวจะตายอยู่แล้วรีบเข้าไปกันเถอะ
โอเค ดูสิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะโอ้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 
เชลดอนเขาจะอะไรตอนเนี้ย
หน้าต่างทาน้ำมันมันแสบเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ แซ่บอีหลีดีนะมาม่านะ
เป็นห่วงจังหวังว่าพวกเด็กๆคงกินกันอิ่มนะ
เลิกไม่เลิกอีก ต้องอิ่มอยู่แล้วเราทิ้งเงินให้พวกเขาสั่งพิซซ่าจำได้ไหมก็บอกเองอ่ะ
ใช่ฮะพิซซ่าแพลงก์ต้นถาดหนึ่งใส่สาหร่ายทะเล ปลาเค็มเหรอพิซซ่าใครก็ใส่ปลาเค็มกันเล่า ใช่ใช่ เอาหนึ่งถาดฮะ
พวกนั้นคงสั่งพิซซ่ามากิน
โอ้ยหิวชะมัดเลย นี่ฉันมีเงินนะเราสั่งพิซซ่ากันดีกว่า
สั่งอยู่แล้วแต่ไม่ใช่ของเรานะ
ดีมันก็
มาเหอะเร็ว
กุ๊บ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  จิ้งกัง
นั่นใครหรอ
พิซซ่าฮัทมาส่งแล้วครับ
ใช่จ้าอีนี่พิซซ่าส่งทันใจถึงบ้านอีนี่เปิดประตูหน่อยสิจ้าพิซซ่ามาแล้ว
ยี่นั่นมันอบังขายถั่วแล้ว
เหรอโอ้พี่คิว ขอโทษทีเอาลูกชิ้นปูเด้อมาส่งกันแล้วจ้ะน้อง
ฉันจัดการเองดีกว่านะอย่าไปฟังลุยจิเขาต้องไปหน่อย รีบเปิดประตูเถอะพิซซ่าของพวกเธอเย็นหมดแล้วหนอ
โอ้ยฮะ คือแล้วเดี๋ยวนะคะเราต้องไปเอาเงินก่อน
โอ้ยหิวจะแย่อยู่แล้วขอกินก่อนสักชิ้นนะเพื่อนนะ
ไม่ได้
แต่ฉันควักกระเป๋าซื้อพิซซ่านี่นะ
นี่สองคนนั้นเปิดประตูเมื่อไหร่นะจับตัวไว้ให้ได้เลยโอเคไหม
เรียบร้อย
เสียงอะไรอ่ะ
ว้าวดูต้นไม้นั่นเอียงมาทางเราดิสงสัยลมคงพัดแรงเนาะ
นายพูดอะไรของนายเนี่ยไม่เห็นจะมีลมเลยมันเอ็นมาเพราะโดนเชือกดึงต่างหากแล้ว
จริงด้วยเชือกนั้นมาดูแหม่งๆอยู่นะ
แปลกจัง ยอดต้นไม้ก็มีเชือกอีกสองเส้น แล้วมันก็ทอดตัวมาทาง เฮ้ย มีเชือกมัดกับเปลือกของนายด้วยเนี่ย
และอีกเส้นก็มัดติดกับเปลือกของนาย
เฮ้ย เฮ้ยแกให้ทีแล้ว
แกฉันก่อนดิ
ก็มือฉันไม่ว่างนี่
โอ้กับ
เร็วเร็วเร็ว
ให้เราช่วยถือพิซซ่าไหม
ทำไมพวกนาย
แหม ไม่รอรับทิปเลยอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
ว้าว น่ากินน่ากิน อะไร
เหลืออดแล้วนะเลิกทำตัวใจดีได้แล้วไม้กระดานหกตรงนั้นเฮอร์แมน
กึบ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 
1 2 3ลุย เย้
เชิญเลยค่ะ ไปเร็วมาเร็วจังเลยนะ
นานนานเท่านานฉันรักเธอ ขอบคุณครับทุกท่านผมพอวายิตของท่านในค่ำคืนที่แสน โอ้ แม่สวีทเหลือเกินเอาว่าไงจ๊ะมาม่า
อ๋อ อืม
โรแมนติกแบบนี้ยังไม่ลืมเชลดอนกับคู่แฝดอีกเหรอ
โอ้ ตายแล้วฉันลืมพวกเขาไปเลย
อ่ะ โอ้ไม่น่าพูดเลยอ่ะ
คุณว่าพวกเขาจะโอเคไหม ฉันมีลางสังหรณ์ว่ามันต้องมีเรื่องแน่ๆเลย
ไม่เอานะมาม่าป่านนี้พวกเขาคงหนุกหนานกันอยู่นะจ๊ะ
เอางี้แม่นายไปนอนบ้านฉันก็ได้นะ
เฮอร์แมนจะให้เจ้าแฝดชนะเราไม่ได้นะ เราต้องเข้าไปในบ้านให้ได้จะนานเป็น100 ปีก็เหอะ
ตั้ง100 ปี เราปลูกบ้านอยู่เองไม่ดีเหรอ
นายเลิกยอมแพ้ได้แล้วนะ
แล้วเราจะเข้าไปได้ไงอะ
เหรอเฮ้ยนึกออกแล้วทางส่องไฟ
โอ้
อ๋อ
ย นี่มาม่าจ๋ากลับขึ้นห้องเราดีกว่าเนอะเขาอยากนอนแล้ว
จ๋า เออ เออโอ้ย ป้าป้า
อะไรอีกล่ะ
ที่บ้านต้องมีเรื่องแน่ฉันมีลางสังหรณ์แล้วกลับบ้านกันเถอะ
แต่ว่ามาม่าคือว่าเรากำลัง
แหมป้าป้าก็รู้ว่าลางสังหรณ์แม่ไม่เคยพลาดเรียกโชเฟอร์ต่อมารับเถอะด่วนเลยนะ
โชเฟอร์
นี่ไงฉันบอกแล้วว่าเราใช้ไอ้เจ้าเนี่ยปีนได้
ท่าทางไม่ปลอดภัยเนี่ย
ต้องปลอดภัยสิจับให้ดีๆก็แล้วกัน
เอาละนี่ นี่แน่
เฮ้ยใครสตาร์ทรถอ่ะ
ไม่รู้แต่ใครจะหยุดมันนะ
นายก็ดับเครื่องไปสิ
ฉันปล่อยพวงมาลัยไม่ได้
ระวังรถบรรทุกนั่นเฮ้ย แมนเอาฉันลงไปหน่อยเร็ว
ก็ไว้นะ
ไอ้เด็กผีนั่นใคร เฮ้ยอะไรกันในอำเภอดูนั่น
เด็กๆจอดรถเดี๋ยวนี้
ได้ครับแต่จอดยังไงฮะ
ผมลุยเองในอำเภอ
เฮ้ยดูไม่ได้
หวังว่าเราคงไม่ตกลงมาในคลองโคลนอีกนะ
เอาล่ะเด็กๆออกมาได้แล้ว
โอ้ยเอ๊ะ เย้ ตกโคลนยังดีกว่าอีกอะนี่มันกองตะไคร่เหนียวหนึบเฮ้ยหยุดนะ
อยู่เฉยๆเด็กๆนะต้องฉีดน้ำไล่ขี้เลนก่อนนะ
นี่อย่าบอกใครนะว่าคลิกกับแคลกทำให้เราเป็นแบบนี้ ไม่งั้นเราหน้าแตกแน่เข้าใจป่ะ
นี่ พวกนายบอกไม่ได้ว่าใครเป็นคนสตาร์ทรถและพวกนายคงไม่ happy กับการนั่งรถเล่นในครั้งนี้ เราจะพาพวกนายไปส่งบ้านแล้วกันนะโอเคไหม ถึงแล้ว
พี่ชายของพวกเธอกับเพื่อนเขาหลับอยู่ในรถ ให้นอนไหนดี
อุ้มเขาขึ้นข้างบนได้ไหมคะคุณประหลัด
ได้เอาไป ไหวมั้ยล่ะ
คลิกแคลก
อ๋อ พ่อแม่มาทำอะไรที่บ้านนะคะ
แม่ต้องกลับมาดูว่าลูกปลอดภัยดีไหมไหนและเชลดอนน่ะ
ป้าไม่เคยเห็นเชลดอนเข้านอนเร็วแบบนี้มาก่อนเลย
ปล่อยให้พี่เขานอนเถอะฮะ
ใช่พวกพี่เขายุ่งมาทั้งวันต้องคอยดูแลเราดูแลบ้าน
เด็กดี
ถ้าทางป้าจะพูดถูกนะเด็กๆโตพอจะดูแลตัวเองกันได้แล้ว
สัตว์หลายชนิดมีเปลือกไว้ป้องกันตัว เปลือกประกอบด้วยแคลเซียมคาร์บอเนตเหมือนกระดูกของคุณ โอ้ โอ้ โอ้โทษทีเชลดอนฉันไม่รู้ว่าเธออยู่บ้าน
ได้ยินว่าฮุกแซมกับแม็กตามล่าผมอยู่ฮะผมว่าผมหลบอยู่เงียบๆดีกว่า
ใช่เปลือกหอยก็เหมือนบ้านเคลื่อนที่สำหรับสัตว์น้ำหลายชนิด ปูเสฉวนใช้เปลือกหอยชนิดอื่นอาศัยอยู่เป็นบ้าน กำลังเปลี่ยนเปลือกเหรอเฮอร์แมน
อ๋อยังละฮะแต่อีกไม่นานผมคงจะโตครับเปลือกหอยเนี้ยเลยไปดูก่อนว่าเปลือกไหนว่างอยู่บ้างกุ๊บกุ๊บ